แหวนแก้วปวกสามกษัตริย์ค่ะ วงนี้ประกอบไปด้วยปวกทอง ปวกเงิน และปวกนาคค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.8 คูณ 2 เซนติเมตร นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนค่อนข้างที่จะหนานะคะ เป็นแหวนกลมเกือบกลมแล้วค่ะ รีกลมค่ะ 1.8 คูณ 2 เซนติเมตรนะคะ เม็ดจะไม่รีมากค่ะ จะออกกลมกรีกลมค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เม็ดนี้เป็นแก้วปวกลอยนะคะ ลอยฟูค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิ มองลอดเข้าไปค่ะ เราจะเห็นว่าปวกมีสีทอง สีเงินและสีเขียวค่ะ ลักษณะตัวเรือนค่อนข้างที่จะหนาและแข็งแรงมากค่ะ เนื้อแก้วใสนะคะ มองลอดเข้าไปจะเห็นมลทินแร่ที่ชัดเจนและสวยงามค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วตระกูลปวกที่รวมตัวกัน ตระกูลปวกต่างวรรณะกัน ตระกูลเดียวกัน เม็ดนี้ค่อนข้างที่จะกลมนิดนึงค่ะ 1.8 คูณ 2 เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วชี้ก็ได้นะคะ นิ้วกลาง หรือว่าบางท่านที่มีนิ้วที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ก็ใส่นิ้วนางได้ค่ะ แต่ด้วยตัวเรือนนะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็หนาแบบนี้นะคะ ใส่นิ้วชี้กับนิ้วกลางจะสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ